สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับ วันเริ่มต้นของการทำงานขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัด หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคาบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายบางๆทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ แต่แขงดูนี่เราจะสังเกตเห็นเลยนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ องค์พระจะบางนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ คราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนเนื้อหานี่วันนะจะออกขาวอมเหลืองนะครับ หลักการพิจารณาเนื้อหามวลสารนะครับ ดูพิมพ์เขาให้ดูข้างหน้านะครับ ดูเนื้อหาเขาให้ดูข้างหลังนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ มวลสารต่างๆ นี่จะโรยตัวกระจายกระจายเม็ดเล็ก ๆ นะครับ ทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะบางเช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหน้าตะแคงดูนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันลึกชัดเจนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนะครับโรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ มวลสารเม็ดเล็กๆ ก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ประมาณ สี่ เดือนแล้วนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องก็ดีนะครับ อธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับขาวๆนี่คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ผุดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับหรือทางหลักวิทยาศาสตร์นี่เราจะเรียกแคไซต์นะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ ต่างๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ส่วนเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุด้านบนเลยนะครับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วด้านบนเลยนะครับพระเกศนี่ก็ จะเรียวเป็นคมสันเด่นชัดเจนนะครับพระพักตร์นี่ก็จะเป็นรูปไข่นะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับด้านล่างนี่ชัดเจนนะครับสังเกตเห็นสภาพคราบขี้กรุนะครับฝังตัวแน่นนะครับร่องรอยหลุดล่อนของมวลสารนะครับเกตเห็นนะครับ ด้านข้าง เกตเห็นด้านข้างนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระมวลสารหลุดล่อนนะครับคราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมในทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับใน Facebook นะครับแฝงตัวซ่อนตัวอยู่นะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังไหมครับ คราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับมวลสารหลุดล่อนเป็นหลุมเป็นบ่อคล้ายๆกับรูพุนปลายเข็มเลยนะครับ ส่วนเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับสังเกตเห็นกากดำนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ อย่างพระสมเด็จบางขุนพรหมทุกพิมพ์นะครับ เป็นพระที่ใครๆก็อยากได้ไว้ครอบครองนะครับ จะมีเหรอครับมาทีนี้ห้าองค์สิบองค์เลยนะครับ บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับกลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับเขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนและเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ท่านใดว่างๆนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับนำพระของท่านขึ้นมาเลยนะครับที่ท่านเช่าหามาจากราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ลองเอามาเปรียบเทียบสภาพความเป็นจริงจากองค์พระแล้วพื้นผิวพระนะครับ แล้วท่านจะรู้ในสิ่งที่ผมสื่อให้ท่านดูนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิว ไล่เก็บรายละเอียดแบบ ช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ พื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหาก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันเริ่มต้นการทำงานวันนี้วันจันทร์นะครับ ส่วนท่านใดกำลังขับรถออกต่างจังหวัดนะครับขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน